I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright.
ค่ะขณะนี้เราก็มาอยู่วัดที่สองแล้ว ชื่อว่าวัดใต้ค่ะ
ค่ะวัดใต้นะคะก็มีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่เกี่ยวกับวิถีชาวบ้าน แล้วก็มีหนังสือพระธรรมอันเก่าแก่มากมายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะ
Hello.
ถึงแล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวง เชิญชมด้านในได้เลยค่ะ
I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello, oh, oh, oh. I'm a
สำนักงานเขตสวนหลวง ประวัติเขตสวนหลวง เขตสวนหลวงเดิมมีฐานะเป็นตำบลสวนหลวง เป็นเขตการปกครองของอำเภอพระโขนง จังหวัดพระประแดง ต่อมาอำเภอพระโขนงได้ย้ายมาขึ้นกับจังหวัดพระนคร โดยตำบลสวนหลวงอยู่ในเขตสุทธิบาลประเวศตั้งแต่ปี พ.ศ. 2506 และในปีถัดมาจึงได้รับการโอนเข้าไปเป็นท้องที่ของเทศบาลกรุงเทพ จากนั้นในช่วงปี พ.ศ. 2514 ถึง 2515 ได้มีการยุบรวมจังหวัดธนบุรีกับจังหวัดพระนครเปลี่ยนฐานะเป็นนครหลวงกรุงธนบุรี และเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ยกเลิกการปกครองส่วนท้องถิ่นแบบอื่น และเปลี่ยนการเรียกหน่วยการปกครองเดิม ตำบลสวนหลวงจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นเขตสวนหลวง เป็นพื้นที่การปกครองสำนักเขตพระโขนง
ที่มาศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ หรือที่ราชบัณฑิตสถานและราชการไทยเรียกว่าพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา ศาสนาพุทธเป็นศาสนาอวันิยม และเชื่อในศักยภาพมนุษย์ว่าทุกคนสามารถพัฒนาจิตใจไปสู่ความเป็นมนุษย์ได้สมบูรณ์แบบด้วยความเพียรของตน ปัจจุบันศาสนาพุทธได้เผยแพร่ไปทั่วโลกโดยมีจำนวนผู้นับถือส่วนใหญ่เป็น อยู่ในทวีปเอเชีย ทั้งในเอเชียกลาง เอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชน ปัจจุบันศาสนาพุทธ ได้มีผู้นับถือกระจายไปทั่วโลก โดยอาจมากกว่า 5,000 ล้านคน
ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาสำคัญ ของโลก มีคนนับถือประมาณ 1,600 ล้านคน นับว่าเป็นจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับสอง ในโลกของเรานี้มีจำนวนประเทศมากกว่า 200 ประเทศ เป็นประเทศมุสลิมกว่า 67 ประเทศ ในประเทศไทยมีศาสนาอิสลามเข้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ศาสดาของศาสนาอิสลามคือมูฮัมหมัด ศาสนาอิสลาม คือความศรัทธาข้อบัญญัติเกี่ยวกับการปฏิบัติและจริยธรรม ซึ่งบรรดาศาสดามีอัลเลาะห์ได้ประทานลงมาเป็นผู้นำ เพื่อมาสั่งสอนและแนะนำแก่มวลมนุษย์ สิ่งทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่า ดีน หรือศาสนานั่นเอง
ชัยพัฒนาเป็นกังหันน้ำเพื่อบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีการเติมอากาศ สิทธิบัตรในปรมาภิไธยเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำแก่ปวงชน ทำงานโดยการหมุนปั่นเพื่อเติมอากาศให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี กังหันชัยพัฒนาสร้างขึ้นเพื่อการแก้มลพิษทางน้ำ ซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นในหลายพื้นที่ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการวิจัยและพัฒนากังหันน้ำ ซึ่งโครงการและส่วนประกอบในที่เป็นปัญหา ได้รับการแก้ไขมาโดยตลอดนับแต่การสร้างเครื่องต้นแบบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาล่องเรือน้อยชมที่เที่ยวกันนะคะ วัดแรกที่เราจะไปเที่ยวคือวัดขจรสิริ เป็นวัดแรกที่เราจะชมกันนะคะ วัดขจรสิริสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ประมาณปี 2392 ค่ะ สร้างโดยชาวเขมรที่อพยพมานะคะ ต่อมาวัดที่ 2 ค่ะ คือวัดปากบ่อ ถัดจากวัดขจรสิริ เราก็ได้พบวัดปากบ่อซึ่งเป็นวัดเก่าแก่วัดแรกอีกนะคะ เพราะว่าสร้างขึ้นเมื่อ 2352 พระยาบดินทร์เดชาสมุหนายก เป็นผู้ถวายที่ดินและสร้างวัดนี้ขึ้นค่ะ วัดที่ 3 คือวัดต้นไทรนะคะ วัดต้นไทรเป็นวัดที่ควรจะไปนมัสการหลวงพ่อแดง พระประธานในพระอุโบสถหลังจากนั้นก็เดินลัดเลาะชมตามต้นไม้และริมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ วัดที่แล้วต่อมาสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งคือมัสยิด อันเอียติซอม อิ่มได้ที่แล้วที่นั่งเรือต่อนะคะ มัสยิดนี้เป็นสุเหร่าเก่านะคะ แล้วก็ สถานที่เที่ยวล่องเรือที่นี้นะคะ สามารถมาชมได้ทุกๆวันนะคะ โดยค่าเรือประมาณ 40 บาทค่ะ
งานบุญงานใหญ่ชวนกันไปงานบุญมหาชาติที่วัดปากบ่อ ซึ่งในการเทศนามหาชาตินี้จะจัดขึ้นช่วงก่อนออกพรรษาและจะมีการเทศนามหาชาติครบทั้ง 13 กัณฑ์ ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าใครได้ฟังครบจะได้บุญกุศลแรง ลุงป้าน้าอาในเขตสวนหลวงนี้ได้เล่าถึงประเพณีงานบุญมหาชาติวัดปากบ่อนี้ว่า งานนี้เป็นงานประเพณีที่ผสมผสานวัฒนธรรมจากทางภาคอีสานร่วมด้วยเนื่องจากท่านเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนั้นท่านมาจากภาคอีสานจึงได้จัดให้มีประเพณีนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีและครอบครัวของก็งานนี้ทุกปีเช่นกัน
ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ดักสัตว์น้ำซึ่งใช้กันในสมัยก่อนนี่คือชะนางค่ะใช้ดักปลาหรือกุ้งตัวเล็กๆส่วนตรงนี้คือไม้พายตรงนั้นคือหมวกกับเคียวของชาวนาส่วนนี้เป็นกระเป๋าสานในสมัยก่อนนิยมใช้กันแต่ในสมัยนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะนี่คือกระด้งสมัยก่อนเอาไว้ใช้ขวัดข้าวแล้วก็ลูกคิดค่ะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นแห ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยในสมัยก่อน มีการพัฒนาขึ้นซึ่งในสมัยนี้ เราก็อาจจะไม่ได้ใช้ชะนางแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเช่นแหอันใหญ่ๆค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีการอนุรักษ์ไว้อยู่ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะกิจกรรมของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุมีเพชรนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มาเรียนรู้วิถีชาวพุทธแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชาวบ้านที่พวกเรามาพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครเขตสวนหลวงด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่แบบทำให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ พวกเราห้องม.6/4 ห้อง 5 แล้วก็ห้อง 3 ขอขอบคุณค่ะ
I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say hello. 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 Oh, oh, oh. I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello. Oh, oh, oh. I might let you try to convince me to. Hello. Oh, oh, oh. Oh, it's alright, I'm getting busy, just enjoy the party. It's okay with me if you don't have that much to say. Hey, kinda like this game, but there's something you should know. I just came to say hello.
I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. Doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Hey, alright, I'm darling to the party. I just came to say hello. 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 Oh, oh, oh. Oh, it's alright, I'm getting busy, just enjoy the party. It's okay with me if you don't have that much to say. Hey, kinda like this game, but there's something you should know. I just came to say hello.
ผมจะแนะนำก่อนนะว่ามึงปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยสัตว์ ผมบอกว่ามึงจะทำอะไรก่อน เฮ้ยหลบก่อนดิหลบหลบมุมหลบมุม ไม่มาหลบไปหลบหน่อยหลบหน่อยให้ทางโล่งๆอ่ะ หลบนี่หลบหน่อย เอายังพิธีกรหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันอัดแล้วนี่หว่าเอาใหม่ดิ เดี๋ยว
ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณจะไหว้ทำไมอ่ะ
ที่มาศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธหรือราชบัณฑิตสถานและราชการไทยเรือน ผิด
ประมาณ สาม